ก็สำหรับคลิปนี้ผมอยู่ในสนามบินฉงชิ่งนะฮะผ่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่บริเวณที่เป็นเกตรอขึ้นเครื่องนะครับ เป็นประตูทางออกที่จะไปขึ้นเครื่องบินนะครับ ก็จะมีหลายเกตเลยอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีร้านดิวตี้ฟรีร้านซื้อของฝากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวพาไปสำรวจร้านของฝากกันดีกว่า ร้านสุดท้ายแล้วก่อนที่จะกลับเมืองไทยนะครับ ดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะถ้าจะซื้อฝากคนทางเมืองไทยนะครับ ไปดูกันนะครับ นี่เป็นพื้นที่ด้านในนะฮะ จะเห็นว่าเป็นพื้นที่รอขึ้นเครื่องนี่แหละนะฮะ แล้วก็มีร้านขายของเนี่ยครับ ช็อปเล็กๆนะครับ ขายของฝาก แต่อาจจะไม่มีเยอะเหมือนสนามบินใหญ่ๆนะครับอันนี้สนามบินฉงชิ่งเที่ยวบินระหว่างประเทศจะจะไม่ใหญ่มากนะครับ จะมีอยู่ไม่กี่ร้านเท่านั้นเอง ร้านขายของฝากนี่ก็ร้านเดียวเองนะฮะก็มาสำรวจขนมนะครับ ว่าจะซื้ออะไรไปฝากที่เมืองไทยได้บ้างนะฮะดูน้ำดื่มนะครับซื้อไปกินได้นะครับระหว่างรอขึ้นเครื่อง นี่ครับผมเจอหม่าล่าด้วยครับ คือคล้ายๆเม็ดพริกไทยนะ แต่จริงๆมันคือพริกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นเผ็ดมากนะฮะเผ็ดในรูปแบบของเขานะ อันนี้ปีกไก่ครับใหญ่มากเลยอะปลายปีกไก่นะ ไม่ใช่ปีกไก่ปลายปีกไก่แค่ปลายนะโหอันเท่าฝ่ามือครับ คิดดูปีกไก่จะใหญ่ขนาดไหนจะมีขนมถั่วพวกอะไรเนี่ยนะครับ นี่ตีนไก่ครับ